สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณที่กดติดตามและกดรับชมนะครับ ก็จะ มาชมนะครับ คันนี้เป็น Mitsubishi ซีเดีย นะครับ ปี 2002 นะครับ เครื่อง 1,600 นะครับ เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ ไม่มีชนหนัก ไม่มีผุนะครับ สภาพรถใช้งานได้ปกตินะครับ เป็นสภาพเดิมๆจากโรงงานนะครับ ล้อเดิมจากโรงงาน ก็มีข้อบกพร่องนิดหน่อยนะครับ ในส่วนของยางนะครับ ถ้าใครสนใจก็ต้องไปเปลี่ยนนะครับ แต่ยางก็ไม่ใช่ราคาที่แพงอะไรนะครับ ก็เอาไว้ใช้งานได้อยู่นะครับ คันนี้สภาพเดิมๆนะครับ ดูแลเครื่องยนต์ไว้อย่างดีนะครับ วิ่งไกลได้สบายๆ เกียร์ก็เข้าง่ายๆ ไม่สะดุด ไม่หอน เข้าได้นุ่มนวลนะครับ น้ำไม่ดัน ควันไม่ไหล เครื่องแน่นๆ นิ่งๆ วิ่งไกล ยาวๆเลยนะครับ แบบนี้ ระบบแอร์นะครับ เย็นจัดจ้านเลย ภายในก็เป็นของเดิมนะครับ สีเบจสวยงามนะครับ เดี๋ยวค่อยไปชม คันนี้เป็นสภาพเดิมนะครับ จากโรงงานนะครับ เป็นสีฟ้าอ่อนนะครับ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อเจ้าของได้เลยครับ รถอยู่นนทบุรีนะครับ ไปทดลองขับได้เลย กระจกคันนี้ก็เป็นแบบ ไฟฟ้านะครับ เป็นเซ็นทรัลล็อกแล้ว เอานะครับ มาชมไปรอบๆคันนะครับ ว่าจะชอบหรือเปล่านะครับ ถ้าใครชอบก็ไปทดลองขับเลยนะครับ ถึงจะรู้ สภาพโดยรวมเขาก็อธิบายมานั่นแหละครับ คนขายเขาก็ต้องนำเสนอ ส่วนเราคนซื้อก็ต้องไปพิสูจน์นะครับ คันนี้ออกแบบมาให้ด้านหลังแถวที่2ครับ นั่งสบายจะสูงๆหน่อยนะครับ เห็นไหมมันจะโป่งๆนะครับ อะไหล่ของซีเดียนี่ค่อนข้างจะหาง่ายครับ ดูแลง่าย ไม่จุกจิกนะครับ ใช้งานสบายๆ ยิ่งเป็นเกียร์กระปุกนี่ก็ยิ่งง่ายกว่าเกียร์ออโต้ครับ ใช้งานได้ง่ายๆเลย หาข้อมูลและความรู้เรื่องการดูแลหรือซ่อมบำรุงได้นะครับ ที่ซีเดียครับนะครับ ในแฟนเพจ Facebook อะไรแบบนี้นะครับ หรือแม้กระทั่งใน YouTube ก็มีนะครับ ข้อมูลของการซ่อมบำรุงดูแลเพื่อยืดอายุการใช้งานนะครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบก็ไปศึกษาหาความรู้ได้นะครับ คันนี้เขาเปิดมาในราคา 65,000 บาท ก็ลองพิจารณาดูนะครับ ว่าคุ้มหรือเปล่าชอบหรือเปล่านะครับ เอาไปใช้งานไม่ต้องผ่อนมีเงิน ประมาณ 65,000 ก็สามารถจะมีรถขับได้นะครับ ใช้ยาวๆเลยครับคันนี้ เอาเป็นว่าใครเก่งในการเจรจาก็ไปต่อรองเลยครับผม สภาพภายในนะครับ ภายในเดิมๆนะครับ จากโรงงานเป็นสีเบจนะครับ เบาะหนัง ระบบเซ็นทรัลล็อก ไฟฟ้านะครับ กระจกปรับซ้ายขวาก็ไฟฟ้าแล้วนะครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบก็ลองดูนะครับว่ามันเป็นแบบไหนสมบูรณ์หรือเปล่า สำหรับพี่น้องที่ยังมีรถที่ไม่ถูกใจนะครับ ก็กดติดตามไว้ก่อนนะครับ เมื่อเวลามีรถที่ถูกใจก็จะได้จัดการได้นะครับ ที่สำคัญคือต้องเก็บงบประมาณเผื่อไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ศึกษาเรื่องรถที่เราชอบไปด้วยนะครับ ภายในก็ สะอาดนะครับ สวยงามอยู่ตามอายุการใช้งานครับ ยังใช้งานได้อีกนานนะครับ สำหรับคันนี้นะครับ แอบมีของแถมมาให้นะครับ เป็นชุดเครื่องเสียงระบบ surround สุดยอดครับ ตึบๆแน่นๆ หรือจะฟังเบาๆก็เพราะนะครับ มีทั้งซับวูเฟอร์แล้วก็มีแอมป์เพิ่มมาให้นะครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบก็อ่านรายละเอียดเพิ่มเติมของรถคันนี้ได้ที่ด้านล่างคลิปนะครับ ขอให้ทุกท่านได้รถใช้นะครับ ขอบคุณครับ